สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีกันย์กันนะคะ ประจำเดือนธันวาปี หกเจ็ด นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณในเดือนธันวานะคะ ชาวราศีกันย์ในเดือนธันวาคุณมีโอกาสที่จะท่องเที่ยวเดินทางต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศนะคะ หรือว่าอยู่ในหมู่ของคนต่างชาติ คุณได้พบปะชาวต่างชาติ หรือว่าได้ท่องเที่ยวในแหล่งที่มีผู้คนเยอะๆนะคะ สิ่งที่ไพ่จะบอกเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ และในส่วนของการงาน ชาวราศีกันย์สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ คุณมีโอกาสที่จะได้ ยศได้ตำแหน่งได้ขั้นนะคะ ผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ ในเดือนธันวาเนี้ยไพ่อยากจะบอกลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วใครที่ เป็นสายมูนะคะ เป็นสายมูหรืออยากจะใช้ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ อยากจะไปเรียนทางด้านโหราศาสตร์นะคะ ถือว่าประสบ ความสำเร็จมากในเดือนธันวานะคะ ในเดือนธันวาไพ่อยากจะบอกว่า ชาวราศีกันย์เป็นเดือนที่โชคดีมากๆในการทำอะไรหลายๆอย่าง ในการที่เริ่มทำอะไรหลายๆอย่าง หรือการเดินทางท่องเที่ยว หรือการเรียนศาสตร์ลึกลับโหราศาสตร์ หรือศาสตร์เกี่ยวกับโบราณ ถือว่าประสบผลสำเร็จมากนะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทัก โดยภาพรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ